สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกหกครับ วันนี้เอ่อเอาเครื่องเสียงมาลง งานกีฬาสีที่โรงเรียนบ้านดอนโมกนะครับ รูปแบบหน้างานนะครับ ตอนนี้เด็กๆนักกีฬายังไม่มานะครับผมมาลองเครื่องก่อน มาลองเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟก็จะเริ่มตกแล้ว ถ้าใช้เยอะๆคงจะเหลือร้อยกว่าๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม